คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของปัญหาต่างๆในกรุงเทพมหานคร ใหญ่ๆก็คงจะเป็นเรื่องของการจราจรนะครับปัญหาน้ำท่วมและที่สำคัญอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะ ขยะมูลฝอยนะครับซึ่งในแต่ละวันนั้นก็มีปริมาณมหาศาลนะครับ หลายชุมชนแจ้งว่าปริมาณถังขยะนะครับ ไม่เพียงพอรองรับนะครับเพราะว่าปัจจุบันมีการคัดแยกขยะทั้งขยะเปียกขยะแห้งนะครับ ถังขยะที่ได้จากในส่วนของกทมนั้นยังไม่เพียงพอรองรับกับปริมาณขยะในชุมชนที่มีอยู่นะครับ ปัจจุบันขยะมูลฝอยถือเป็นปัญหาใหญ่อันดับต้นๆของกทมเพราะแต่ละวันมีปริมาณขยะสูงถึง 8,500 ตันคิดเฉลี่ยเป็นรายบุคคล 1 คนจะก่อให้เกิดขยะในปริมาณ 0.8 ถึง 1 กิโลกรัมต่อวัน ปริมาณขยะที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงสภาพความเป็นอยู่ในชุมชน บ้านเมืองสกปรกไม่น่ามองเสียทัศนียภาพส่งกลิ่นเหม็นรบกวนซึ่งปัจจุบันหลายชุมชนยังขาดการจัดการขยะที่ดีและหลายแห่งมีถังขยะไม่เพียงพอ อย่างกรณีของชุมชนซอยผู้ใหญ่ชมเขตคันนายาว ที่ได้ร้องเรียนกับทีมข่าว Hitnews ว่าชุมชนได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของถังขยะที่ไม่เพียงพอต่อปริมาณขยะในแต่ละวัน ทีมข่าว Hitnews ได้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่าชุมชนมีผู้อยู่อาศัยเป็นจำนวนมากมีบ้านพักอาศัยอยู่กว่า 400 ครัวเรือน และยังขาดในส่วนของการจัดการระบบ จัดเก็บขยะอย่างมากเพราะถังขยะในชุมชนน้อยเกินไป นายสัญญาหอมเกษรนายทะเบียนชุมชนซอยผู้ใหญ่ชม เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ทางชุมชนเคยร้องขอไปยังสำนักงานเขตคันนายาว ก็ได้รับการเอื้อเฟื้อจากสำนักงานเขตมาประมาณ 10 ถังแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อการรองรับขยะในชุมชนเนื่องจากชุมชนมีบ้านพักอาศัยอยู่จำนวนมาก บางครั้งถึงขั้นขยะล้นออกมานอกถังและส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณ อีกทั้งขยะที่มีอยู่ก็อยู่ในสภาพแตกชำรุดเสียหาย และล่าสุดได้ไปร่วมประชุมกับสำนักงานเขตคันนายาวทางชุมชนได้ร้องขอไปอีก 15 ถังแต่ก็ยังไม่มีการดำเนินการแต่อย่างใดจึงอยากฝากเรื่องดังกล่าวให้สำนักงานเขตช่วยเร่งพิจารณา การขอถังเพิ่มโดยเร็วด้วยเพราะชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก
ก็อยากให้มัน จุดวางเยอะๆฮะมันน้อยน้อยแล้วทีนี้มันหลายวันมาทีมันเยอะเกิน
ในชุมชนมีประมาณกี่ครัวเรือนได้
ก็400กว่าคนเรือนนะฮะ
400กว่าครัวเรือนเราไม่พอ
ครับผม มันไม่พอ